เมื่อวันศุกร์ครูบอกไว้ว่าเดี๋ยวครูจะสอนเรื่อง พื้นที่ผิวกับปริมาตรของปริซึมกับทรงกระบอก นะ ชื่อบทภาษาไทยก็คือ พื้นที่ผิวและ ปริมาตร ของ ปริซึม และทรง กระบอก จริงๆอ่ะมันต่อเนื่องมาจากรูปเลขาคณิตสามมิติ ของตอนม.1 ที่จำได้อ่ะก็คือ ภาพด้านหน้า ภาพด้านข้างภาพด้านบน ที่จำได้เนาะอย่างเช่น อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านข้าง อันนี้คือด้านบนอ่ะแล้วก็เป็นภาพออกมานะหรือ จะเป็นลักษณะของ เป็นบล็อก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  เนี้ย แล้วก็มาดูด้านหน้า ด้านหน้าก็หน้าตาประมาณนี้แล้วก็มีกี่ลูกเนี่ยครูเดาว่าเราน่าจะจำได้อันนี้2 2 2 2 4 4 4 4ตรงเนี้ย ไม่มี ตอนม.2ครูพูดทำไมนะ ไอ้ที่มันจะเกี่ยวข้องกับตอนม.2 ก็คือช่วงต้นเนี่ยซึ่งก็มันง่ายๆไง ง่ายๆเจอตั้งแต่ป.ประถมอะ คือรูปคลี่ รูปคลี่ รูปคลี่เนี่ยจะ เอามาใช้ อธิบายและคำนวณเรื่อง พื้นที่ผิว เราก็ ไม่ต้องพูดเยอะเอาวาดเป็นรูปเลยดีกว่า ถ้าเป็นรูปแบบเนี้ย ครูชอบรูปนี้นะ เพราะครูชอบไอ้ช็อกโกแลตทับโลนมันตรงเนี้ย แล้วก็มีประปะนิดนึง อย่างเงี้ย ถ้าเป็นของตอนป.5 เขาก็จะถามว่ามีหน้าตัดใช่เขาใช้คำว่าหน้าตัดนะบางทีตำราก็ใช้คำว่าหน้าตัดบางตำราก็ใช้คำว่าฐานบางตำราใช้ทั้งสองอันเลย มีหน้าตัด กี่ลูก นะแล้วก็มี บางตำราใช้คำว่าหน้าข้างบางตำราใช้คำว่าด้านข้าง เป็นรูปอะไร จำนวนเท่าไหร่นะเป็นรูปอะไรจำนวนเท่าไหร่ เนี่ยคือตอนประถมป.5 ป.6 ป.5 ป.5 หน้าตัดเป็นรูปอะไร เป็นรูปสามเหลี่ยมจำนวนเท่าไหร่ จำนวนอยู่2รูป หน้าข้างเป็นรูปอะไร หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จำนวนกี่รูปจำนวน3รูป เนี้ย แล้วพอขึ้นม.1 ก็เอาไอ้พวกเนี้ยอ่ะยังไม่ต้องขึ้นม.1 ก็ได้มันก็จะมีรูป เนี่ยตอนติวสอบน้องๆขึ้นม.1 เนี่ยก็จะมีไอ้พวกอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ย โอเคแล้วพอมาเป็นม.1 จริงๆที่เราเรียนเมื่อปีที่แล้วเนาะเขาจะเอาพวกเนี้ยมาประกอบกันเป็นรูปคลี่ มันก็จะกลายเป็นรูปอย่างนี้ นี่ไง ส่วนที่ก็จะมาใช้คือไอ้ตรงนี้เลย บอกแล้วมันเกี่ยวกับพื้นที่ผิวยังไงล่ะ ก็มีกระดาษแข็งสักแผ่นหนึ่งแล้วเราก็มาตัดให้ได้อย่างนี้ไงแล้วก็พับไปพับมาประกอบกันมันก็ได้เป็นสามมิติไง เราก็จะถามหาพื้นที่ไงพื้นที่เราก็คิดเดี๋ยวมันมีพื้นที่มันมีกระดาษอยู่ทั้งหมดกี่แผ่นนะ5 แผ่นก็นี่แผ่น1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่น5ก็คิดพื้นที่แต่ละแผ่น แล้วก็มาบวกกันกลายเป็นพื้นที่ผิวแหละ โอเคนั่นแหละ ที่อธิบายนี่คือพื้นที่ผิวของปริซึม เราจะต้อง จัดการเอาแบบ ให้แบบเห็นภาพชัดๆเนี่ยเราจะต้องจัดการคลี่รูปสามมิติเนี่ยให้มันเป็นรูปคลี่ แล้วก็ดูซิว่าพื้นที่แต่ละส่วน มันเป็นพื้นที่เท่าไหร่ แล้วก็เอามารวมกัน โอเคนี่คือหลักการของพื้นที่ผิวของปริซึม